3เพลงที่จะได้ยินนะคะจากจอยบียอนอย่างแน่นอนก็คือเพลงหัวใจผมว่างไหนว่าไม่ลืมและเสียงเรียกจากหนุ่มไทยค่ะแต่เปลี่ยนจากเดิมคุณผู้ชมที่เป็นแนวลูกทุ่งจ๋าๆของครูสุรพล สมบัติเจริญนะคะมาเป็นแนวแดนซ์เลยค่ะโดยมีลูกชายนะคะอย่างอุ้มสุรชาติลูกชายของครูสุรพลนั่นเองมาการันตีนะคะพร้อมกับสัญญาพรนารายณ์ค่ะทั้งคู่ก็จะไปช่วยคุมร้องในวันบันทึกเสียงนะคะตั้งแต่ต้นจนจบเลยแล้วก็มาเล่าให้ฟังสั้นๆนะคะพร้อมกัน3คนเลยว่าโปรเจกต์นี้มีความแปลกใหม่และดนตรีน่าฟังค่ะซึ่งขอเวลาทำงานเบื้องหลังอีกไม่นานนะคะเพราะยังไงเพลงนี้ต้องเสร็จก่อนงานวันครบรอบ 90 ปีสุรพล สมบัติเจริญค่ะปีนี้กำหนดไว้นะคะ8 ถึง 16 สิงหาคมนี้แล้วที่วัดรังหมันจังหวัดนครปฐมนะคะจัดใหญ่เลยคุณผู้ชม 9 วัน 9 คืนให้สมฉายาราชาเพลงลูกทุ่งค่ะโดยเฉพาะในคืนสุดท้ายของงานนะคะจะตรงกับวันที่ 16 สิงหาคมหรือวันครบรอบการจากไปของครูเมื่อปี 2511 หรือว่า 56 ปีที่แล้วนะคะจะมีศิลปินนักร้องตลกคนในแวดวงลูกทุ่งไปร่วมมากมายแน่นอนค่ะ
การดีไซน์ของผู้ชาย แล้วมาร้องให้เป็นสไตล์ผู้หญิง แบบเปลี่ยนคีย์และเปลี่ยนดนตรีเป็นยังไงหนูก็เลยเอาเพลงนี้ไปให้อาจารย์ป่งสุรกิจซึ่งเราทำเพลงกันมาตลอด ให้อาจารย์ดีไซน์เป็นสไตล์หนูแล้วก็ เป็นบทเพลงของครู อาจารย์ดีไซน์มาเป็นยังไงทีพอดีไซน์มาปุ๊บดนตรีมันน่าร้องนะคะพอร้องเสร็จก็ มีความสนุกแต่สนุกเนี่ยมันจะมีคำสั้นคำยาวแล้วก็มีหนักมีเบาเนี่ยจะดีไซน์ยังไงให้เราลงตัวกับตัวเราเองก็เอาไปร้องเอาไปฝึกเอาไปร้องเล่นๆเหมือนกับเพลงต้นฉบับแล้วก็ไปร้องตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็มาลงตัวด้วยการอัดแต่พออัดเนี่ยก็ยังไม่มีความมั่นใจเพราะว่า ค่อนข้างยาก เป็นเพลงของครูก็เลยเอาครูเข้าไปสอนในห้องแล้วก็เอาพี่อุ้มเข้าไปสอนเพื่อ เขาอยากได้แบบไหน ก็เลยเกิดการลงตัวค่ะ
ใช่ครับ
ก็พยายามปรับเนื้อหาปรับเสียงเพลงแล้วก็ปรับดนตรีนะคะเราก็ไปคุมร้องด้วยนะค่ะ
อืม <laughs>
3-4 วันเนี่ยดึกๆ
ครับ
จนแบบใกล้สว่างอ่ะก็อยู่กันในห้องอัดนะที่ไปช่วยกันหัวใจผมว่าง
ครับ โอ้โฮ
เพลงนี้เป็นเพลงที่อาชอบมาก
อา
คือแนวเขาเนี่ยจะออกแบบว่า inner แบบวัยรุ่นนะคะเพื่อเขาจะได้สืบสานแล้วที่สุดเลยวัยเขาว่าเหมาะกับเพลงชนิดนี้ที่แบบไปเต้นกันตามผับหรือตาม
จ้ะ โอ้โฮ
งานวัดต่างๆนะคะ
ครับ ทั้งรูปร่างหน้าตาทั้งกิริยามารยาทต่างๆสนุกสนานเหมือนเป็นเด็กยุคใหม่จริงๆครับ
ค่ะ
ถ้านับอายุกันจริงๆนะคะหากครูสุรพลยังมีชีวิตอยู่จะครบรอบ 94 ปีในปีนี้ค่ะเพียงแต่เห็นว่าไม่มีงานรำลึกมา 4 ปีนะคะก็เลยมีการย้อนค่ะด้วยชื่องานครบรอบ 90 ปีสุรพล สมบัติเจริญก็เป็นตัวเลขกลมๆให้คนจำกันได้ง่ายๆนะคะเป็นรอบใหญ่ของงานที่กลับมาได้อีกครั้งหลังการระบาดของโควิด -19 ค่ะตอนนี้นะคะรายชื่อศิลปิน confirm มาขึ้นเวทีกันแทบทั้งหมดแล้วที่เป็นเบอร์ใหญ่จริงๆนะคะมีมาจากฝั่งเพื่อชีวิตก็เช่นวงคาราบาวค่ะรวมถึงฝั่งลูกทุ่งหมอลำมนแคนแก่นคูนก็มา ซึ่งถือว่าเป็นการเชื่อมกันทั้งวงการเลยนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นงานของสายลูกทุ่งภาคกลางเท่านั้นค่ะ โดยปีนี้นะคะ อุ้มสุรชาติเปิดใจว่ามีกำลังใจจัดงานใหญ่ เพราะว่าได้เคลียร์ปัญหาไปแล้วหลายอย่าง อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์ค่ะ ที่มีบริษัทมาดูแลอย่างเป็นระบบ เพราะที่ผ่านมาเจอปัญหาจนเกินมือจะทำเองนะคะ แล้วก็อีกกำลังใจมาจากการเห็นค่ะอยากเห็นเพลงของพ่อ มีคนนำไปร้องไปสร้างสรรค์ใหม่อย่างถูกลิขสิทธิ์ แล้วก็มีรูปแบบใหม่ๆ จึงเกิดเป็นโปรเจกต์กับจอยบียอนขึ้นนะคะ ที่เป็นนักร้องหญิงคนแรกๆค่ะ ที่นำมาทำเวอร์ชั่นใหม่ด้วย
นี่คือความแปลกใหม่เรียกว่าผมอยากได้ในกลุ่มของ วัยรุ่น นะครับเพราะน้องไม่ได้ร้องอย่างงานอย่างพวกผมนะฮะที่เลือกตรงนี้มาเนี่ยเพราะว่าเราต้องการ กลุ่มของเขาเขามีกลุ่มของเขาอยู่แล้วมีแฟนคลับของเขาอยู่แล้วนะครับจากงานเพลงที่เขาทำมาตลอด นะฮะตรงนี้กว่าจะเลือกบุคคลที่จะมาร้องได้เนี่ย หาในสไตล์เราต้องการสไตล์นี้เพราะว่าคนอื่นเอาไปร้องเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบเดิม ความหวานความลูกทุ่งความอะไรเนี่ยแต่ตรงนี้ไม่ใช่
ชีวิตครอบครัวสมบัติเจริญจากรุ่นลูกมารุ่นหลานนะคะ ผ่านข่าวคราวดราม่าต่างๆ มากมายมาไม่น้อย แล้วก็การฟ้องร้องลิขสิทธิ์ค่ะ การละเมิดอีกนับไม่ถ้วนเลย คาดว่าหลังจากงานใหญ่ผ่านพ้น อาจจะมีการเปิดแถลงข่าวกันอีกรอบเพื่อเคลียร์ให้ชัดเลยนะคะ เกี่ยวกับการนำเพลงของครูสุรพลไปใช้ว่ามีข้อกฎหมายข้อกำหนดอย่างไร เนื่องจากเป็นเพลงที่ผู้แต่งเสียชีวิตไปเกิน 50 ปีค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะถือว่าเป็นมรดกของทายาทสมบัติเจริญอยู่ เพียงแต่มีบริษัทเข้ามาดูแลลิขสิทธิ์ให้อย่างเต็มรูปแบบ เพราะนอกจากสร้างความถูกต้องแล้วทายาทก็อยากเห็นการสร้างสรรค์ดนตรีใหม่เพื่อขึ้นมานะคะต่ออายุเพลงค่ะ เพียงแต่ยังต้องดูแลให้เกียรติครูเพลง ไม่สามารถนำไปดัดแปลงได้ตามใจชอบนะคะ